นะโมนมัสการเมแห่งข้าทาจงมีตัสสะภะคะวะโตแห่งพระผู้พระเจ้านั้นอรหะโตอันหักเสือซึ่งกรรมกงแห่งสังฆจักรสัมมาสัมพุทธัสสะ อันตรัสรู้ถึงจะธรรมด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่มิได้วิปริต นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐาจงมีตัสสะภะคะวะโตแห่งสมเด็จพระผู้พระเจ้านั้นอรหะโตอันหักเสือซึ่งกรรมกงแห่งสังฆจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอันตรัสรู้ถึงจะธรรมด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่มิได้วิปริต นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐาจงมีตัสสะภะคะวะโตแห่งเป็นพระพุทธเจ้านั้นอรหะโตอันหักเสือซึ่งกรรมกงแห่งสังฆจักรสัมมาสัมพุทธัสสะ อันตรัสรู้ถึงจะทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่ไม่ได้วิปริต ญาณใดธรรมใดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ขอให้ข้าพเจ้ารู้ด้วยเถิดญาณใดธรรมใดที่สงฆ์สาวกรู้ขอให้ข้าพเจ้ารู้ด้วยเถิด แผ่บุญไปหกล้านโยชน์โดยรอบสมันตา ใครก็แล้วแต่ บวช รับใช้พระเจ้า ให้ได้อยู่ ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าครบองค์สงฆ์แล้วก็สวดมนต์ทุกวัน ก็ ไม่รู้จะเอาไปใช้ที่ไหนเงินทอง ข้าวของเยอะแยะมากมาย <coughs> สรรเสริญเจริญพรแล้วก็สวดพระมหาปริตร แล้วก็ปฏิบัติบูชานั่งสมาธิมั่งอะไรมั่ง แล้วก็อธิษฐานจิต เหมือนอย่างกะ พระเจ้าอยู่แล้วก็เหมือนกับใหม่เอี่ยมอยู่เสมอ ไม่มี ไม่มีเก่าเก่าไม่มี ทำเกิดเมื่อไหร่ก็ใหม่เอี่ยมเมื่อนั้นเหมือนพระเจ้าก็อยู่อยู่อยู่พร้อมหน้ากันหมดไม่มีใครสารีบุตรพระโมคคัลลาใครๆก็อยู่เหมือนกันหมด ไม่มีเมื่อนั่นเมื่อนี่ไม่มีเมื่อแบบนั้น แต่ถ้าไม่เจอทำมันก็ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเป็นยังไง มันก็เสื่อมทรุดทรุดทรุดโทรมเก่าไปแก่ไปก็เหมือนกับต้นไม้บ้านช่องที่สร้างมันก็เป็นธรรมดาก็มันเพราะนั้น แต่เมื่อพบก็ไม่เอี่ยมเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างความจริง ทั้งหมดของพระเจ้านั้น ขึ้นชื่อว่าจริงคำเดียวพอ กุศลจริงอกุศลก็จริง จริงสองอย่างอกุศลขาดออกจากสันดานกุศลก็จริง น้ำก็เต็มเปี่ยม ไม่มีอะไร ไม่เอี่ยมอยู่เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าใครเห็นการเกิดดับคนนั้นก็ใช้ได้ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับไม่ติดต้องอยู่ในอะไรทั้งหมด <coughs> อัตตา มันลำบากเออ อนัตตาสบายพอเริ่มเห็น เขาเรียกว่าอนัตอนัตตรงนี้ <coughs> แล้วก็สวดตรงนี้ จบตรงนี้ก็ ไม่มีอะไร หลีกเลี่ยง อัตตาให้หมดเพราะไปยึดถือตรงไหนก็ติดพยัญชนะเป็นอัตตามีตัวตน ไม่ยึดอะไรเลยก็เป็นอนัตตาไม่มีตัวตน แล้วก็ส่งคืนธรรมชาติญาณเกิดขึ้น อะไรก็ถูกฆ่า เดินตามอริมักมีองค์แปดอะไรก็ไม่มีเหลือหมดเพราะว่าโดนฆ่าตายหมด ก็อยู่อย่างสงบสบายไปอยู่ที่ไหนก็สบายพอถึงตรงนี้แล้วก็ไปอยู่แต่ส่วนก็สบาย อยู่งี้ก็เบื่อ ไม่รู้จะเอาไปไหนเออเงินทองเยอะแยะผู้ที่มีองค์นิสัยเขาก็ ฟังธรรมแป๊บเขาก็รู้แล้วพระผู้ที่มีองค์นิสัย ไม่ต้องกี่คำมากมายรู้นะ เขาก็มาทำเองเพราะว่าเขามีนิสัยปรารถนาถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าเราเป็นสงฆ์ก็ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรที่ไหนไปทำอะไรที่ไหนไม่ต้อง อยู่เฉยๆก็ไม่รู้จะเอาอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรหรอกที่มันอยู่ได้เกิดกระดับเท่านั้น รู้จักตรงนี้มันก็จบเออ เบื้องต่ำก็เกิดกระดับเบื้องบนก็เกิดกระดับสังโยชน์เบื้องบนก็เกิดกระดับข้างล่างก็เมื่อเกิดกระดับก็เห็นอัตถาวัตถุโดยปริยาย สังโยชน์เบื้องบนก็เห็นตัณหาตัวสมุทัย ไม่ใหญ่พอขาดจากตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วต้องจะต้องทำการอยู่ อย่างสบายมีอะไรก็มันก็มีของมันธรรมชาติของมันนะ เป็นกฎแห่งกรรมใครทำอะไรก็ได้รับไอ้นั่น อืมประโยชน์ ใครทำอะไรก็ได้ประโยชน์อืมกรรมให้ผลอกุศลให้ผลถูกแท้แต่เหลือกุศลธรรมากุศลธรรมาที่สวดนะอัพยากตาธรรมาสามคำเท่านั้นแหละเออแปดหมื่นสี่พันไม่ต้องไปเดินหาที่ไหนเหลือแค่นั้นเนี่ย มีสติมีปัญญา ก็รู้ว่าโอ้อันนี้เป็นกุศลเราก็ทำอันนี้อกุศลเราก็ละไม่มีอะไรจะต้องเดือดร้อน แล้วก็มันมีอะไรที่เราจะเดือดร้อนก็แค่กินแล้วก็นอนแล้วก็นั่งแล้วก็เดินแล้วก็ตาย เวทนาจองจำอยู่ทุกอริบทรู้งี้มันก็จบแล้ว นั่งมากมันก็เหนื่อยนอนมากมันก็เหนื่อยกินมากมันก็เหนื่อยเดินมากมันก็เหนื่อยอะไรก็ เหนื่อยทั้งนั้นก็เห็นทุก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 ขโทมนัสปายาสามมันก็จบแล้ว มันก็ไม่ยึดถืออะไร เหนื่อยหน่ายคลายวาง <coughs> ว่าเห็นการเกิดดับ ไม่มีใครหรอกที่จะอยู่ได้ทั้งที่มีวิญญาณไม่มีวิญญาณ <coughs> เป็นของธรรมดาธรรมดา <coughs> เรามาเที่ยวโรงแรมมาทำ เป็นสาวกพระเจ้ามันสบาย สบายไม่มีแห่งไม่รู้จะ เห็นตรงไหนก็ภาระทั้งนั้นตรงไหนก็ภาระทั้งนั้น ไปติดอะไรเป็นภาระทั้งนั้นไม่ติดอะไรเลย ภาระก็หมดเมื่อภาระก็หมดแล้วจะต้องทำอะไรตอนนี้เออ คุณไม่มีภาระมันสบายทั้งหนา ไปไหนอยู่ตรงไหนไม่มีภาระ ไม่เดือดร้อนอะไร มันก็แค่ แค่นั้นเองพออยู่กับตัวเก่าตัวเก่ามันไม่ดีมันก็ไม่ดีมันก็เป็นมันพันนี้มันเสื่อม ถ้ากรรมให้ผลเหมือนอย่างเขาก็ยิงกันกรรมให้ผล ตามมาทันก็มาตัดผลเนี่ยชาตินี้ก็ได้ทำบุญแค่นั้นแล้วก็ไปใช้กรรมทันที ข้างหน้ารออยู่รับแล้วดึงไปเลย แล้วก็ไปต่อแต่บุญเขาก็อยู่ แต่อกุศลต้องใช้ เป็นของธรรมดา <coughs> ใครมีอะไรก็แล้วแต่ <coughs> ลงมากระทบกระถูกต้อง ของเก่าทั้งนั้นเป็นอดีตให้ผล กุศลให้ผลอกุศลให้ผล เป็นแค่นั้นเองรู้จากตรงนี้ก็รู้เหตุ สิ้นปัจจัยสิ้นเหตุสิ้นปัจจัยไม่ต้องทำอะไรเลย สวดมนต์ให้พรนั่งสมาธิแล้วก็แผ่บุญไป มันก็จบเพราะ ให้สิ้นเหตุเพราะอกุศลตามมาก็ให้ผล เราก็แผ่บุญไปรับผลไป มันก็หายหมดอะไรก็หายหมดแต่กรรมใหญ่นั้น กรรมใหญ่นั้นมันไม่ค่อย จะเป็นนักบวชเออมันจะเป็น คนธรรมดาธรรมดา ถ้านักบวชมีกรรมใหญ่ ก็เหยียบย่ำพระศาสนานั่นก็เสียเวลานาน ให้ให้วัตถุ ผลช้า ก็ให้ ทำผลเร็ว ทำให้ผลเร็ว ทิพย์สมบัติ แต่มันได้ยาก ได้ยากก็ทำทำก็ไม่ยาก ไม่หลงอะไร เลย ทุกสิ่งทุกอย่าง พยัญชนะ ความจริงที่เขาใช้กันทุกวันเนี่ย แต่มันไม่จริงจริงๆก็คือความว่างเปล่า ก็หมดการยึดถือ อยู่วันแค่ไหนก็แค่นั้น แค่ไหนก็แค่นั้นกินแค่ไหนแค่นั้นอยู่ไหนแค่นั้นที่สุดก็ เป็นอนัตตา ทั้งหมดอนัตตาของที่เท่าก่อน ไม่มีอะไร